บทที่ 95 การรักษาบาดแผล คุณอยากซื้อส่วนผสมอื่นอีกไหม เมื่อเห็นว่าเจียงยูเก็บเหรียญทองแดงไป 20 เหรียญแล้วจียูก็ถามทันที ขอผมดูอีกครั้งนะครับ เจียงยูลุกขึ้นและมองหาแผงลอยอื่น ผู้ขายผักในแผงขายผักบางแห่งจำหญิงสาวในชุดสีแดงได้ว่าเป็นนางสาวเจียงยูจากคฤหาสน์ของเจ้าเมืองและทุกคนก็อธิษฐานขอให้หญิงสาวไม่อุปถัมภ์แผงลอยของพวกเขาเลย เพราะพวกเขาเป็นเพียงคนธรรมดาหากหญิงสาวมาซื้อผักพวกเขาจะไม่กล้ารับเงินและพวกเขาจะมอบให้หญิงสาวได้ฟรีเท่านั้น จุดจุดจุดหลังจากนั้นไม่นานเจียงยูเอคูก็เลือกส่วนผสม จะเห็นได้ว่าส่วนผสมที่เธอเลือกมีไม่มากแต่ก็ต้องเพียงพอสำหรับสองคน อย่าไปเลือกต่อละแล้วว่าจะกลับไปได้ จียูมองไปที่เจียงยูยูแล้วพูดว่า เอาละฉันจะแสดงฝีมือของฉันให้คุณดูทีหลัง เจียงยูกล่าวอย่างมั่นใจ แล้วขอมาจะรอดู จียูยิ้มบางๆ อันที่จริงเขาไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายจากเจียง หอยูเยโว ไม่นานหลังจากนั้นจียูและเจียงยูก็กลับมาที่ห้อง เมื่อกลับมาถึงห้องจีโยก็นั่งบนเตียง ในทางกลับกันเจียงยูเดินอย่างรวดเร็วไปที่ห้องครัว ดูตื่นเต้นมาก จีโยมองเจียงหอยูเยโวด้วยทัศนคติแบบพุทธ เขาไม่ได้ถามว่าการทำอาหารของเจียงยุยนั้นอร่อยแค่ไหนตราบใดที่เขากินมันได้ ท้ายที่สุดแล้วเจียงยุยได้รับความคาดหวังอย่างมากจากแมนชั่นเจียงตั้งแต่เขายังเป็นเด็กคาดว่าเขาจะเชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้มาโดยตลอดและแทบไม่ได้สัมผัสกับสิ่งอื่นเลย เขาไม่มีประสบการณ์ในการซื้อของชำด้วยซ้ำ แล้วเขาจะจินตนาการได้อย่างไรว่าเจียง หอยูเยโวสามารถปรุงอาหารอร่อยๆได้ เติ้ง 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 ในขณะนี้มีเสียงสับผักในห้องครัว เพียงแค่ว่าเสียงสับเหล่านี้ฟังดูทื่อและไม่มีจังหวะ เมื่อได้ยินเสียงแบบนี้ที่คนปกติไม่สามารถสับได้ จีโยก็ปล่อยมือไม่ได้เขาจึงลุกขึ้นไปที่ห้องครัวเพื่อดู เจียงเยโวเยโวคุณ เดินตามหลังเจียงหยูจีโยพูด เขาเพิ่งพูดไม่กี่คำเมื่อเสียงสับผักหยุดกระทันหัน จีโยเดินขึ้นไปดูอย่างสงสัยเพียงแต่เห็นว่าเจียงหอยูเยโวกำลังจ้องมองที่นิ้วของเธอด้วยความงุนงง และมีรูบนนิ้วหยกสีขาวเรียวนั้น และร่องรอยของเลือดยังคงไหลออกมาจากหลุมอย่างต่อเนื่อง ดูเหมือนว่าเสียงที่เขาทำให้เจียงหอยูเยโวฟุ้งซ่าน ดังนั้นเจียงหอยูหยูจึงตัดมือของเขาโดยไม่ตั้งใจ คุณตัดมือจริงเหรอ จีโยพูดด้วยความประหลาดใจ ไม่ว่ายังไงก็ตามการถูกเรียกด้วยชื่อของคุณก็ไม่บาดนิ้วใช่ไหม ประหลาดใจที่เขาฉีกผ้าขาวชิ้นเล็กๆออกจากเสื้อผ้าทันทีโดยตั้งใจที่จะพันแผลของเจียงยู เมื่อมองดูท่าทางงุนงงของเจียงยูเห็นได้ชัดว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาลองหั่นผัก คุณดูดแผลที่นิ้วของคุณก่อนแล้วฉันจะพันแผลให้คุณทีหลัง จียูกล่าวว่า อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเจียงยูจะไม่ฟื้นตัวและปฏิกิริยาของเขาก็ช้ามาก เมื่อเห็นว่าเจียงหอยูเยโวไม่ตอบสนองแม้แต่น้อยจีโยก็คิดเกี่ยวกับมันและตัดสินใจทำเอง แม้ว่าบาดแผลประเภทนี้ซึ่งไม่ใหญ่หรือเล็กเกินไป แต่มีผลกระทบเพียงเล็กน้อยต่อนักศิลปะการต่อสู้ แต่จะลำบากมากขึ้นหากบาดแผลแย่ลง ฉันเห็นจียูคว้ามือเล็กๆของเจียงยูและค่อยๆดูดนิ้วที่บาดเจ็บโดยไม่รบกวนความคิด ทันใดนั้นเจียงยูก็รู้สึกถึงสัมผัสอันอบอุ่นจากปลายนิ้วของเธอ และหลังจากนั้นเธอก็ฟื้นตัว เมื่อเห็นจียูจับนิ้วของเขาไว้ในปากเขาก็ตกตะลึงมากยิ่งขึ้น คุณกำลังทำอะไรอยู่ เจียงยูถามด้วยความงุนงง ในขณะนี้จีโยรู้สึกว่ามันเกือบจะเสร็จแล้ว เขาจึงปล่อยปากไป จากนั้นขณะที่ปิดแผลของเจียงหอยู่เยโวด้วยผ้าสีขาวเล็กๆเขาก็พูดว่าแน่นอนฉันกำลังรักษาบาดแผลของคุณอยู่ ถูกต้องเลย เจียงหยูค่อยๆฟื้นจากอาการตกใจของเธอปรากฏว่าเธอส่งสัญญาณเตือนที่ผิดพลาด ทันใดนั้นเมื่อเห็นจียูจับนิ้วของเธอไว้ในปากของเธอมันก็ทำให้เธอกลัวเล็กน้อย โอเคแค่นั้นแหละ ซุนจีโยพันผ้าพันแผลของเจียงหอยู่เยโว จุดจุดจุดบทที่ 96 อาหารมืดสิ่งที่อธิบายไม่ได้ ขอบคุณ เจียงหยูขอบคุณโดยไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตามเธอยังคงใส่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ ฉันเห็นคุณเป็นแบบนี้ทำไมคุณไม่ให้ฉันทำเอง จีโยห้ามปราม จับมีดทำครัวได้มั่นคงและสับผักไม่ได้ ทำอาหารแล้วว่าจะไม่แย่ไปกว่านี้อีกเหรอ ไม่หรอก ฉันยังต้องทำเอง เจียงหยูกล่าวอย่างหนักแน่น อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ จีโยพูดไม่ออกครู่หนึ่ง ถ้าอย่างนั้นคุณก็พูดต่อ เขาแค่อยากจะดูว่าเจียงยูสามารถดึงกลอุบายอะไรได้บ้าง หากเขาไม่คาดหวังเจียงหอยู่เยโวก็แค่อดทนไว้ ด้วยสายตาที่แน่วแน่เจียงยูมุ่งมั่นที่จะพิชิตจียูด้วยอาหารอร่อย แต่ครึ่งชั่วโมงต่อมา จีโยนั่งอยู่หน้าโต๊ะและเห็น อาหารสีดำสนิททุกชนิดบนจานบนโต๊ะ ความอยากอาหารของเขาก็หายไปทันที อาหารทั้งหมดบนจานนี้ถูกเผาโดยเจียงยุยโดยไม่มีข้อยกเว้น จีโยไม่แปลกใจกับเรื่องนี้มากนัก ไม่น่าแปลกใจเลยที่คนที่ทำอาหารไม่เป็นจะยืนกรานที่จะทำอาหาร นี่คือจานดำในตำนานเหรอ จีโยบ่นในใจ เจียงหยูก้มศีรษะลงเล็กน้อยราวกับว่าเธอเขินอายที่ต้องสบตากับจีโย และเธอก็รู้ด้วยว่าอาหารที่เธอทำนั้นไม่อร่อย ไม่อย่างนั้นฉันควรจะทิ้งจานเหล่านี้ทิ้งไป แล้วค่อยทำใหม่ทีหลัง เจียงหยูกล่าวด้วยสีหน้าซับซ้อนเล็กน้อย ฉันขอลองชิมดูก่อนดีกว่าเพราะคุณทำงานหนักมากเพื่อที่จะทำมัน จีโยถอนหายใจเล็กน้อย อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ เจียงหยูก้มหน้าลงอีกครั้งและยังคงนิ่งเงียบด้วยความรู้สึกผสมปนเปในใจ เธอเห็นได้ว่าจียูตัดสินใจลองใช้มันอย่างเห็นได้ชัดโดยคำนึงถึงความรู้สึกของเธอเอง ในเวลาเดียวกันร่องรอยของความกตัญญูก็ปรากฏขึ้นในใจของเธอ ท้ายที่สุดไม่ว่ายังไงก็ตามเธอยังคงมีความคาดหวังอยู่เล็กน้อย โดยหวังว่าอาหารเหล่านี้จะทำให้จียูรู้สึกอร่อย แม้ว่าความคาดหวังเล็กๆน้อยๆนี้แทบจะเป็นศูนย์ก็ตาม จีโยกลืนน้ำลายและหายใจเข้าช้าๆ เขาหยิบวัตถุที่อธิบายไม่ได้ด้วยตะเกียบแล้วเอาวัตถุที่อธิบายไม่ได้เข้าปากด้วยมือที่สั่นเทา ขณะที่สิ่งที่อธิบายไม่ได้สัมผัสปลายลิ้นของเขา จู่ๆจีโยก็รู้สึกว่าหนังศีรษะของเขาชา นี่เป็นรสชาติที่เขาไม่เคยลิ้มลองมาก่อน มันไม่เพียงแต่ไม่จนสุดขั้วเท่านั้น แต่ยังเค็มจนระเบิดอีกด้วย ในช่วงเวลาสั้นๆนี้เขารู้สึกว่าร่างกายของเขากำลังจะแยกออกจากกัน อย่างไรก็ตามจีโยบังคับควบคุมการแสดงออกทางสีหน้าของเขา เพื่อให้ผิวของเขายังคงดูสงบมาก เป็นยังไงบ้าง เจียงหยูถามด้วยเสียงต่ำด้วยความคาดหวัง เมื่อมองดูสีหน้าคาดหวังของเจียง หอยู่เยโวจีโยก็ทนไม่ได้ที่จะบอกความจริงอันโหดร้าย และพูดด้วยรอยยิ้มฝืน ไม่เป็นไร จริงหรือ จู่ๆเจียงหอยู่เยโวก็ดีใจมากและถามด้วยสายตาที่ไม่เชื่อสายตา เอาละสำหรับมือใหม่เช่นคุณมันก็ค่อนข้างดี จีโยพยักหน้ายืนยัน เขายอมรับว่าตอนนี้เขากำลังพูดขัดต่อความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของเขา แล้วฉันก็จะพยายามเหมือนกัน ภายนอกเจียงยูไม่มีความผันผวนทางอารมณ์มากนัก แต่ภายในเขารู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก เธออยากลองชิมอาหารจานแรกในชีวิต เธอจึงหยิบตะเกียบขึ้นมา อย่างไรก็ตามขณะที่เธอกำลังจะเอื้อมมือออกไปเก็บผัก จู่ๆจีโยก็หยุดเธอด้วยตะเกียบอีกคู่หนึ่ง มีอะไรผิดปกติ เจียงหยูถามอย่างสงสัย หน้าผาก จีโยไม่รู้จะอธิบายอย่างไรอยู่ครู่หนึ่ง และหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งในที่สุดเขาก็มีเหตุผลขึ้นมาว่า ฉันคิดว่าอาหารเหล่านี้อร่อยมาก ฉันอยากจะทำมันให้เสร็จทั้งหมดด้วยตัวเอง คือว่า เจียงยุยพยักหน้าด้วยสีหน้างุนงงบนใบหน้าของเธอ แต่เธอยังคงมีข้อสงสัยอยู่ในใจ จีโยเริ่มกลืนมันโดยไม่พูดอะไรสักคำ อย่างไรก็ตามฐานการเพาะปลูกของเขาไม่ได้ต่ำในขณะนี้ แม้ว่าจะมีอาหารสีเข้มนี้อีก10จาน แต่การกินก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อร่างกายของเขาเลย ในไม่ช้าจีโยก็กินสิ่งที่อธิบายไม่ได้ไปจนหมดด้วยหัวบูดบึ้ง ยกเว้นอาการไม่สบายลิ้นเล็กน้อย ไม่มีผลเสียใดๆเลย ติง ร่างกายของนายท่านได้รับบาดเจ็บ และค่าประสบการณ์ที่ได้รับจากทักษะลึกลับระดับต่ำ เกราะหอนาดิน ระดับสีเหลือง 1 ดอกจัน 999 ครั้ง เมื่อฟังการแจ้งเตือนของระบบจีโยกอดไม่ได้ที่จะรู้สึกทำอะไรไม่ถูก ความเสียหายที่ลิ้นของเขาไม่สามารถต้านทานระบบได้ หลังจากนั้นเขาก็หยิบจานกลับไปที่ห้องครัว นั่งบนเตียงแล้วหยิบยาอายุวัฒนะไปฝึกฝน ในเวลานี้เจียงหอยู่เยว่ยังคงมีความกังวลเล็กน้อยและเธอก็เดินไปที่ห้องครัวอย่างเงียบๆ บทที่ 97 ทำไมคุณถึงเอาแต่จ้องมองหน้าฉัน ในขณะนี้จีโยกำลังทานยาเพื่อปรับปรุงการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของเขา เพราะเขาให้ความสำคัญกับการฝึกฝนมากเกินไป เขาจึงไม่สังเกตว่าเจียง หอยู่เยว่วิ่งไปที่ห้องครัว เจียงหยูเดินเข้าไปในครัวอย่างเงียบๆและหยิบจานที่จีโยเพิ่งบรรจุออกมา อย่างไรก็ตามเธอยังคงอยากลองทำอาหารด้วยตัวเอง เจียงหยูใช้ปลายนิ้วของเขาค่อยๆลูบสิ่งตกค้างสีดำที่เหลืออยู่บนจาน จากนั้นจึงเอื้อมมือเข้าไปในปากเล็กๆของเขาเพื่อจิกมัน ช่วงเวลาต่อมาคิ้วของเธอก็ขมวดเข้าหากัน ความรู้สึกแรกของเธอคือการอาเจียน เธอไม่เคยกินสิ่งที่ไม่อร่อยเช่นนี้มาก่อน และรสชาติก็อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ หัวใจของเจียงยูซับซ้อนยิ่งขึ้นเธอนึกถึงคำพูดและการกระทำของจียูเมื่อก่อน แม้เพียงเล็กน้อยก็ทนไม่ไหวสำหรับเขา แต่จีโยก็ขัดขืนและกินจนหมดจาน อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ยังเกี่ยวข้องกับนิสัยที่แตกต่างกันของแต่ละคนด้วย ในฐานะผู้หญิงคนโตของคฤหาสน์ของเจ้าเมือง เธอไม่เคยแย่ในเรื่องการควบคุมอาหารเลย และจียูถูกคู่รักที่ยากจนรับเลี้ยงไว้ตั้งแต่เขายังเป็นเด็กจียูทนทุกข์ทรมานมากกว่าเจียงยูมาก แน่นอนว่าเจียงยูไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนี้ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยการโทษตัวเอง ฉันยังคงหลงผิดเกี่ยวกับการทำให้จียูรู้สึกอร่อยแต่จียูบังคับให้กินอาหารที่ไม่อร่อยอย่างยิ่งเหล่านี้โดยไม่ต้องกังวลกับความรู้สึกของเขาเอง เธอไม่กล้าแม้แต่จะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นอาหาร แต่นอกเหนือจากนั้นเจียงยูยังมีความรู้สึกที่ดีต่อจียูจากใจของเขาอีกด้วย เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่าได้รับการดูแลจากคนอื่นที่ไม่ใช่แม่ของเธอ เจียงยูจ้องมองจานในมือของเธออย่างว่างเปล่า พร้อมด้วยรอยยิ้มจางๆที่มุมปากของเธอเธอคือรสชาติแห่งความสุข แต่ไม่นานสีหน้าของเธอก็กลับมาเป็นปกติ เจียงหยูวางจานในมือของเขาลงแล้วเดินออกจากห้องครัวและนั่งลงข้างจีโย เธอจ้องมองไปที่ใบหน้าของจียูที่หมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝนและอดไม่ได้ที่จะค่อยๆสูญเสียสติไป ในใจเธอมีความคิดเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว หากฉันได้เป็นคู่รักลัทธิเต๋ากับจีโหยจริงๆดูเหมือนนะว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ เมื่อคิดไปได้ครึ่งทางเจียงหยูก็ส่ายหัวอย่างแรง ไม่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  เธอบังคับระงับความคิดที่เกิดขึ้นในใจเธอ ฉันต้องไม่เห็นแก่ตัวขนาดนั้น ฉันต้องรอถึงหลังจากนั้น ความยุ่งเหยิงต่างๆในใจของเจียงหอยู่เยโวหลังจากนั้นยังไม่สายเกินไป ในปัจจุบันก้าวแรกของเธอคือการทำให้จียูตกหลุมรักเธอไม่เช่นนั้นเธอจะไม่สามารถอยู่ต่อได้ จุดจุดจุดขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่ง จีโยยังคงกินยาเพื่อฝึกศิลปะการต่อสู้ ติง ท่านอาจารย์กินยาระดับกลางเกรด 2 และได้รับค่าประสบการณ์ของฐานฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ 7,000 ดอกจัน 999 ครั้ง ติง ท่านอาจารย์ใช้ยาอายุวัฒนะเกรดต่ำเกรด 2 และได้รับค่าประสบการณ์ของฐานฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ 5,000 ดอกจัน 999 ครั้ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ติงยินดีด้วยอาจารย์ ฐานฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ ได้ประสบความสำเร็จในการทะลุผ่านไปยังขั้นกลางที่ 3 ของอาณาจักรอยู่ซวน อัญประกาศคู่ ยาทั้งหมดถูกกินไปแล้วและการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของจียูได้ทะลุผ่านอาณาจักรเล็กๆเท่านั้น อย่างไรก็ตามเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าอาณาจักรของเขาในช่วงกลางที่ 3 ของอาณาจักรหยูซวนกำลังจะถึงความอิ่มตัว เมื่ออิ่มตัวเต็มที่แล้วจะสามารถทะลุผ่านไปยังขั้นที่ 3 ตอนปลายของอาณาจักรหยูซวนได้ ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับจียูที่จะบุกทะลวงไปสู่ขั้นที่ 3 ของอาณาจักรยุกวนได้อย่างรวดเร็วสิ่งที่เขาทำได้มากที่สุดคือกินยา1หรือ2เม็ดหรือฝึกฝนพลังงานอันล้ำลึกสักพักหนึ่ง หลังจากรับน้ำอมฤตทั้งหมดและสามารถออกจากสถานะการฝึกฝนได้ จีโยก็เปิดตาของเขาทันที ทันทีที่เขาลืมตาขึ้นเขาก็พบว่าเจียงหยูกำลังนั่งอยู่ตรงข้ามเขาและจ้องมองเขา ทำไมถึงเอาแต่มองหน้าฉันล่ะ จู่ๆจีโยก็ถามโดยไม่รู้ตัว จุดจุดจุดบทที่ 98 ผู้ชนะชีวิตที่มาพร้อมกับพี่สาวน้องสาว ไม่มีอะไร เจียงหยูหลีกเลี่ยงสายตาของเขาทันที และมีร่องรอยของความตื่นตระหนกปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา ในเวลานี้จู่ๆจีโยก็จำได้ว่าเจียงหอยูยังไม่ได้กินอะไรเลย เขาจึงลุกขึ้นแล้วพูดว่า ถ้าพูดถึงแล้วคุณยังไม่ได้กินอะไรเลยฉันจะพาคุณไปกินอะไรหน่อย เลขที่ ขณะที่เจียงยุยต้องการปฏิเสธเธอเห็นว่าจียูเดินออกไปที่ประตูแล้ว เธอไม่มีทางเลือกนอกจากต้องติดตาม คุณต้องการกินอะไร จีโยมีความกังวลเกี่ยวกับตัวตนของเจียงหยู คุณไม่คุ้นเคยกับอาหารแถวนี้ หรือคุณควรกลับไปที่คฤหาสน์ของเจ้าเมือง ท้ายที่สุดแล้วเจียงยุยเป็นผู้หญิงคนโตในคฤหาสน์ของเจ้าเมือง และเธอมักจะกินอาหารรสเลิศทุกชนิดจากภูเขาและสัตว์ป่า และเธออาจไม่คุ้นเคยกับอาหารของคนทั่วไป เลขที่ เจียงหยูส่ายหัวเล็กน้อยแล้วพูดว่า ฉันกินอะไรก็ได้ เพิ่งได้ลิ้มรสผลงานชิ้นเอกของเธอตอนนี้เธอสามารถกินอะไรก็ได้จริงๆตราบใดที่มันไม่แย่เกินไป นอกจากนี้เธอยังอยากจะลองชิมอาหารที่คนทั่วไปกินกันจริงๆ ถ้าอย่างนั้นก็มากับฉันสิแล้วอย่าเสียใจไปเลย จียูกล่าวว่า เจียงหยูพยักหน้าอย่างมั่นคง ในไม่ช้าจียูก็พาเจียงยูยูไปที่โรงน้ำชา ครั้งสุดท้ายที่เขามาที่ร้านน้ำชาแห่งนี้คือตอนที่ชายตาบอด3คนจับเขา เมื่อจีโยเพิ่งเดินเข้าไปในโรงน้ำชา หลายคนจำเขาได้แล้ว ดูสินั่นคือจีโยเขากลับมาแล้ว ว่ากันว่าครั้งที่แล้วที่จียูสอนคนตาบอด3คนที่นี่และฉันไม่รู้ว่าสมองของทั้ง3คนนั้นคืออะไร พวกเขาจึงกล้ายั่วยุจียู ใช่แล้วชาย3คนนั้นไม่มีสมองจีโยกล้าโจมตีเฉินหอยานต่อหน้าครูสอนพิเศษของคังแลนอิมพีเรียลอะคาเดมี่ดังนั้นเขาจึงเป็นคนที่โหดเหี้ยมมาก เดี๋ยวก่อน ดูเหมือนจะมีหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ข้างหลังเขา ผู้หญิงคนนี้ เธอคือเจียงหยูสตรีคนโตของคฤหาสน์ของเจ้าเมืองไม่ใช่หรือ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ทุกคนในสนามก็กระซิบกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ได้เห็นเจียงยูซึ่งอยู่เบื้องหลังจียูพวกเขาก็พูดคุยกันอย่างเข้มข้นมากขึ้น แม่งจริงด้วยหญิงสาวของคฤหาสน์ของเจ้าเมืองก็อยู่ที่นี่ด้วย ฉันได้ยินมาว่าผู้หญิงคนที่สองของคฤหาสน์ของเจ้าเมืองมีความสัมพันธ์ที่ผิดปกติกับจียูแต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าผู้หญิงคนโตจะมีความสัมพันธ์กับจียูเช่นกันเป็นไปได้ไหมว่าพี่สาวของพวกเขามีหลงรักจีโยเหรอ ให้ตายเถอะจีโยเป็นผู้ชนะในชีวิตจริงๆไม่เพียงแต่พรสวรรค์ของเขาจะแข็งแกร่งมากเท่านั้นแต่เขายังมีน้องสาวอีก2คนที่มาด้วยฉันอิจฉาจังเลย อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่สักพักหนึ่งโรงน้ำชาทั้งหมดก็มีเสียงดังจีโยเพิกเฉยต่อเสียงรอบข้างโดยสิ้นเชิงและพูดกับเจียงหอยุเยโวดูสิว่าคุณต้องการสั่งอะไรฉันกินไปแล้วและไม่ต้องการมัน แม้ว่าของที่ฉันกินก่อนหน้านี้จะอธิบายไม่ได้แต่ฉันกินมันทั้งหมดดังนั้นฉันจึงอิ่มตามธรรมชาติ ช่วยฉันสั่งอาหารแบบสบายๆดีกว่าฉันไม่เคยมาที่นี่เลย เจียงหยูพูดสับสนเล็กน้อยแล้วจีโยคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตะโกนเสี่ยวเอ๋อมาทานอาหารมื้อเบากันดีกว่าโอเคมันจะพร้อมเร็วๆนี้ทันทีที่บริกรเห็นว่าเป็นนายน้อยจากครั้งที่แล้วเขาก็รีบดำเนินการ จุดจุดจุดไม่กี่นาทีต่อมาอาหารหลายจานก็ถูกหยิบขึ้นมาและพวกเขาไม่กล้าเรียกเก็บเงินจากจียูสักเพนนี อย่างไรก็ตามจีโยยังคงโยนเหรียญทองคำไปให้บริกรโดยไม่ได้ตั้งใจเพราะเขาไม่มีอะไรที่เหมือนกับเหรียญทองแดงติดตัวเลยพนักงานเสิร์ฟก็รู้สึกยินดีและขอบคุณเขาครั้งแล้วครั้งเล่า ลองดูสิถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนได้เลยจีโยพูดกับเจียงหอยุเยโวเมื่อได้ยินสิ่งที่จีโยพูดเจียงหยูก็หยิบใบผักพร้อมตะเกียบขึ้นมาแล้วลองชิม หลังจากเคี้ยวได้สักพักเธอก็ค่อยๆพูดว่าฉันไม่ชินกับการกิน ในความเป็นจริงเจียงยูยังคงค่อนข้างอึดอัดแต่ตราบใดที่มันไม่อร่อยเธอก็สามารถกินได้ ไม่เป็นไรกินข้าวต่อก็ได้จีโยพูดด้วยรอยยิ้มเหมือนพ่อแก่มองดูลูกสาวของเขา เจียงยูพยักหน้าอย่างเชื่อฟังจุดจุดจุดบทที่99คุณให้อาหารฉันสิ่งล่อใจโลลิต้า เจียงหยูกินคำเล็กๆเหมือนผู้หญิงทันใดนั้นแรงบันดาลใจก็แอวบขึ้นมาในดวงตาที่สวยงามของเธอราวกับว่าเธอกำลังนึกถึงบางสิ่งบางอย่าง เจียงยูมอบตะเกียบให้จียูจีโยไม่เข้าใจว่าเจียงหยูหมายถึงอะไรจึงถามอย่างสงสัยว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณเลี้ยงฉันสิเจียงยูพูดอย่างสงบและไม่มีร่องรอยของความเขินอายบนใบหน้าของเขา คุณมีมือเองทำไมคุณถึงอยากให้ฉันเลี้ยงคุณจีโยถามด้วยใบหน้าพูดไม่ออกแน่นอนว่ามันเป็นการเกลี้ยกล่อมคุณเพื่อที่คุณจะได้ตกหลุมรักฉันเจียงหยูกล่าวอย่างเคร่งขรึมคุณจีโยพูดไม่ออกเขาอยากจะบ่นจริงๆว่าคุณพูดตรงๆแบบนั้นจะมีประโยชน์อะไร แต่เขาไม่ได้พูดมันเอาละเลี้ยงฉันหน่อยสิเจียงยูยื่นตะเกียบให้จียูอีกครั้งและพูดอย่างดื้อรั้น เอาละเอาละฉันอยากรู้ว่าคุณจะเกลี้ยกล่อมฉันได้อย่างไรจีโยหยิบตะเกียบจากมือของเจียงหอยุเยโวหยิบใบผักขึ้นมาแล้วใส่เข้าไปในปากของเจียงหอยุเยโว เจียงยูค่อยๆหลับตาแล้วปล่อยให้จียูป้อนอาหารเขา ตั้งแต่เจียงยูหลับตาความสนใจของจียูก็มุ่งความสนใจไปที่ริมฝีปากสีแดงชาดของเจียงยูอย่างสมบูรณ์ ริมฝีปากสีแดงเหมือนกลีบสองกลีบมีน้ำค้าง จีโยไม่รู้สึกอะไรเลยในตอนแรก แต่เมื่อเขาเพ่งความสนใจไปที่ริมฝีปากของเจียงหยู เขาก็อดไม่ได้ที่จะค่อยๆจมลงไป เมื่อมองดูใบหน้าอันงดงามและไร้ที่ติเหล่านั้น เขาก็มีความอยากที่จะจูบเธออย่างคลุมเครือ โชคดีที่ความมุ่งมั่นของจียูนั้นค่อนข้างมั่นคงดังนั้นเขาจึงระงับแรงกระตุ้นนี้ทันที เขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเจียงหอยู่เยโว่ช่างงดงามเหลือเกิน เขาเกือบจะถูกล่อลวงแล้ว หากเป็นคนธรรมดาพวกเขาคงสูญเสียการควบคุมไปแล้ว ติง ปรมาจารย์ต่อต้านการล่อลวงของโลลิ และพลังจิตขั้นพื้นฐาน ได้รับคะแนนประสบการณ์1ดอกจัน999 ครั้ง ติง ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ พลังจิตขั้นพื้นฐาน ได้ทะลุทะลวงไปสู่อาณาจักร ประสบความสำเร็จเล็กน้อย ได้สำเร็จ อัญประกาศคู่ ปรัชนี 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 แค่นี้ใช่ไหม เมื่อได้ยินคำสั่งของระบบนี้จีโย่ก็เกือบจะตกตะลึง ระบบนี้เริ่มไร้สาระมากขึ้นเรื่อยๆ แม้กระทั่งสิ่งที่ต่อต้านการล่อลวงของโลลิก็ปรากฏขึ้น แต่หลังจากการเตือนจากระบบจีโย่ก็ตระหนักว่าเจียงหยูเยว่นั้นเป็นโลลิต้าตัวน้อยจริงๆ เจียงยุยและเจียงยูเอ็กซินมีส่วนสูงเกือบเท่ากันและน้องสาวทั้งสองคนเตี้ยกว่าเขามาก จากการประมาณด้วยสายตาความสูงของพี่สาวทั้งสองนั้นไม่เกิน 1.5 เมตรถือเป็นน้องสาวโลลิจริงๆ เจียงหยูยังคงอ้าปากเล็กน้อยและรอให้อาหารจียูเหมือนกับลูกแมวที่รออาหาร เจียงหอยู่อาจไม่ได้จงใจทำหน้าตาน่ารักนี้ แต่มันเป็นอันตรายต่อผู้ชายธรรมดามาก โชคดีที่พลังใจของจียูนั้นแข็งแกร่งเพียงพอและเขาไม่สูญเสียการกระทำโดยไม่ได้ตั้งใจของเจียงยู ติง ปรมาจารย์ต่อต้านการล่อลวงของโลลิ และพลังจิตขั้นพื้นฐาน ได้รับคะแนนประสบการณ์1ดอกจัน999 ครั้ง ติง ปรมาจารย์ต่อต้านการล่อลวงของโลลิ และพลังจิตขั้นพื้นฐาน ได้รับคะแนนประสบการณ์1ดอกจัน999 ครั้ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ติ้งขอแสดงความยินดีด้วยอาจารย์ พลังจิตขั้นพื้นฐาน ได้ประสบความสำเร็จในการทะลุทะลวงไปสู่ระดับ ถึงจุดสุดยอด อัญประกาศคู่ ติง ตรวจพบว่าค่าประสบการณ์ของพลังจิตขั้นพื้นฐาน เต็มแล้วแอร์ละมันจะได้รับการอัปเกรดเป็นพลังจิตระดับทองแดง โดยอัตโนมัติ เฮ้เฮ้ความมุ่งมั่นของจียูได้รับการเสริมความแข็งแกร่งถึงระดับทองแดง ในระหว่างกระบวนการนี้สายตาของเกือบทุกคนจับจ้องไปที่จียูและเจียงยู ฉันเข้าใจไม่ผิดจีโยให้อาหารบางอย่างแก่มิสเจียงจริงๆ และดูเหมือนมิสเจียงจะไม่ลังเลเลย ตอนแรกฉันคิดว่ามีเพียงการพลาดครั้งที่สองเท่านั้นเจียงยูเอ็กซินแต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเจียงยูคุณพลาดคนโตจะล้มลงเร็วๆนี้ มันสุดยอดจริงๆ ฉันไม่รู้ว่าจียูเรียนวิธีรับสาวๆจากไหน อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ คุณปู่และป้าบางคนถึงกับถอนหายใจ คนหนุ่มสาวทุกวันนี้มีกลอุบายมากขึ้นเรื่อยๆ อัญประกาศคู่ จุดจุดจุด